ช่วงหลายวันนี้ฉันไปสังเกตที่คลินิก ผู้ต้องสงสัยทุกคนจะมาที่คลินิกในเวลาที่กำหนดเพื่อให้หมอหัวรักษา ที่จริงแล้วไปรับคำสั่งจากหัวว่านเหลียนและแบ่งผลประโยชน์
หัวว่านเหลียนเป็นคนลึกลับเขาจะซ่อนตัวในคลินิกเพื่อสั่งการทั้งหมด เรื่องเลวร้ายทั้งหมดจะสั่งให้พี่กุ้งพาคุณชายเผิงกับอามู่ไปลงมือจะรวบรวมหลักฐานฟ้องหัวว่านเหลียนไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ
ไม่ต้องพูดสิ่งที่ฉันรู้ พูดเรื่องที่ฉันไม่รู้บ้างได้ไหม
อ๋อมีค่ะเอ่อหลินเฉียงจากบริษัทหลินเซิ่ง
ขอคนที่พูดรู้เรื่องมาหน่อยขอบใจ
อึ้งอยู่นั่นแหละ
ลินเฉียงจากบริษัทหลินเซิ่งรับปากว่าจะเป็นสายให้เราคุณชายเผิงอามู่ใช้ไม่อ่อนไม่แข็งกับเขาแต่ลินเฉียงก็ไม่ยอมเข้าพวกด้วยลินเฉียงได้บอกกับพวกเขาสองคนว่าจะขอพบกับนายใหญ่ของพวกเขาหวังว่าจะล่องูออกจากรูได้
มันยังไงเนี่ย
นี่ประธานผู้รับเหมามัวทำอะไรอยู่กันแน่ซ่อมยังไงก็ไม่ดีขึ้นเลยเอาแต่ขอเงินเพิ่มอยู่ได้
ผมได้แจ้งบริษัทว่านเหลียนไปแล้วพวกเขารับปากว่าจะเร่งงานให้เสร็จนะครับ
เฮ้ยเขานอนคอนโดหรูซื้อที่นี่ไว้ก็เพื่อลงทุนจะไม่เข้าใจความทุกข์ชาวบ้านได้ยังไง
ผมได้แจ้งบริษัทว่านเหลียนแล้วพวกเขารับปากแล้วว่าจะเร่งงานให้เสร็จ
บริษัทก่อสร้างว่านเหนียนเป็นบริษัทมาเฟียชัดๆเลย พวกคนงานไม่มีบัตรทำงานไม่ใส่อุปกรณ์ safety แถมทิ้งก้นบุหรี่ไปทั่วอีก
บริษัทว่านเหนียนรับปากแล้วจากนี้พวกเขาจะปรับปรุง ไม่มีปัญหาแน่
จะเอายังไงกันแน่เออกันยังไม่เป็นแล้วเหรอ
พวกเขาจะปรับปรุงไม่ต้องห่วงนะครับ
คุณเลิกเพิ่งไปสิทุกคนอย่าเถียงกันคุณเลิกอย่าเพิ่งไปสิช่วยแก้ปัญหาเราก่อนนะผมขอร้องละผมไหว้ละแก้ปัญหาเรื่องน้ำรั่วทีถ้ายังไม่แก้ไขผมต้องเป็นบ้าแน่เลย ผมนอนไม่หลับมาเป็นเดือนกว่าแล้วนะคุณนะ
เหนียนให้นะครับ
แต่รับปาก
ผมจะแจ้งให้
โอ้ยเดี๋ยวสิคุณเริ่น
ครับเขาจะเร่ง
จะเร่งให้เมื่อไหร่เล่ามันจะแก้ปัญหาให้เราสักทีนะคุณเล่นเดี๋ยวโอ้โห นี่
ผมจะบอกให้นะครับ
หลีกไป เฮ้ย หลีกไปสิ เนี่ย
ไม่ต้องห่วงครับผมจะบอกให้
คุณจะแก้ไขเรื่องน้ำรั่วนะไม่งั้นลูกเมียผมจะไม่กลับมาปากผมจะแตกแน่คนละ
อ้าวบ้างนะ
นี่เขาเลือดออกเร็วเข้ามีใครมีทิชชู่ไหม
จะจบสักที
อดทนหน่อยนะอดทนหน่อย อดทนนิดนึงนะ